สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านที่รู้จักผมและยังไม่รู้จักกันนะฮะ แม่วันนี้กลับมาเล่นเกมนี้กันอีกรอบนะครับว่า Hero Fantasy นะครับจอมยุทธเขาซูซาน จาก คลิปที่แล้วเราได้ เล่นตอนแรกกันไปแล้วนะครับผมก็ไปเล่นมาตอนเลเวล ยี่สิบเก้านะครับและทีนี้ ก็จะมา cast ระบบ ต่างๆให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เรามาดูอันแรกกันเลยครับนี่ครับ ตรงนี้เราสามารถทำอะไรตรงนี้เป็นอุปกรณ์นะครับในการ ตีบวกนะครับชุดต่างๆชุด เครื่องสวมใส่นะฮะ ก็มาดูกันเลย นี่นะครับชุดสวมใส่ ถ้าตีบวกได้เนี่ยมันจะขึ้นแดงๆแบบนี้นะครับนี่ อ่าแล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับนี่นะครับ คือมีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับ ผนึกหินขั้นต้นนะครับ เลเวลหนึ่งถึงสิบเก้านะครับใช้กับรองเท้านะครับอ่าเรามีก็ อัพไปเลย อ่าเพื่อเพิ่มคะแนน คะแนนลบนะครับ แล้วอย่างอย่างอื่นล่ะเราจะหามาจากไหน ก็ นี่ครับมันมีวิธีดูนะครับเขาก็จะบอกว่าสมมติผมจะตีอันนี้นะฮะ อ่าประดับสามแฉกนี่ครับมันใช้ หยกตีบวกนะครับทั้งหมดสามชิ้นนะครับ แล้ววิธีหาหาจากไหนได้บ้างนะครับนี่ครับ จากแผนที่นี้จากการหลอมนะครับ เราก็ไปดูการหลอมกันนี่ครับผม มันก็จะมีนิ้วชี้บอกนะครับว่า คุณต้องการหลอมนี้คุณก็เริ่มหลอมคุณสมบัติ ก็ใช้เวลายี่สิบนาทีนะครับ แล้วหลอมอีกอันนึงมันใช้ทั้งหมดสามอันก็ อ่าอ่าใช้ได้ทีละอัน อ่านี่ครับ ก็คือใช้อุปกรณ์ ที่ผลิตนะครับมาหลอม ส่วนอุปกรณ์อื่นๆนะครับก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นอ่า นี่ครับสมบัติเวท นี่เป็นอาวุธที่เราใส่กันนะครับที่ลอยๆอยู่นะครับ นี่ครับเป็นการพัฒนาขั้นนะครับก็จะ ตรงนี้ก็จะพอเวลสูงก็จะใช้เยอะหน่อยนึงนะฮะนี่ครับ การ คือตรงนี้เส้นทางที่ได้รับนะครับเขาจะบอกว่า เราสามารถหาไอ้เนี่ย หยกไอ้มุกไอ้ดินเนี่ยได้จากไหนได้บ้างนะครับ อ่าก็ง่ายนะครับแต่เวลาไปหาหายากนะครับ <laughs> ไม่ค่อยจะได้นะครับแล้วก็นี่ อันนี้ก็หลอมได้เลยนะครับแต่เราไปดูกันว่าใช้อะไรหลอมนะ อ๋อ ยังไม่ได้นะ มันยังดูไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยว ให้นั้นมันหลอมเสร็จก่อน และทีนี้เราจะมา ลงดันกันดีกว่า อ่า ที่เก็บเวลนะครับ เผื่อแบบ เผื่อเดิน quest อะไรแบบนี้ครับ ลง dungeon ครับ ลงดันไปทางไหนวะ <laughs> สักครู่ครับ ท้าทาย อันนี้คือ ต่อสู้นะครับ เอาค่าชื่อเสียง ก็จะได้ item นิดๆหน่อยๆมานะครับ ดันดันดัน เข้าทางไหนวะ ลืมแล้วเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ ตรงนี้ นี่ครับ dungeon อ่า ผา ผามรกตนะครับ ที่เปิดให้เข้าอยู่ตอนนี้ แล้วเราจะทำยังไงครับ เรานี่ครับ สร้างทีมอัตโนมัติ นี่ครับคือ สร้างทีมอัตโนมัติ คือถ้ามีคนรอตีอยู่มันก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นเป็นนะตัวละคร คนน้องคนนี้คือตอนนี้มีผมคนเดียว แล้วเราจะทำไงดีคือลงคนเดียวมันผ่านยากนะฮะ แล้วเราจะทำไงดีครับ ถ้าเกิดรอทั้งวันไม่มีคนมาลงล่ะ อ่า เราก็ต้องอย่างนี้ครับ เชิญร่วมทีมแล้วเลือกนี่ครับ จ้างนะครับ จ้างมาเลย <laughs> โหดๆนะครับ จ้างมาเลยโหใช้หกพันเก้านะครับ ไอเพชรเนี่ยครับ ใช้เพชรไอตรงเนี้ยนะฮะ คือไอเนี่ยมันเหมือนเป็นเหมือนค่าเงินนะฮะ คนจะเลเวลเท่าไหร่ ดูตรงนี้เป็นพลังต่อสู้นะครับ อยากได้เยอะๆก็ เชิญ นี่ครับ เต็มแล้วครับอ้าว มีคนเข้ามาด้วยครับ เราก็กดไปเลยฮะ ก็ตัวที่เราจ้างมาก็จะเป็น เอ ไอ นะฮะ ส่วนคนที่เข้ามาก็เขาก็แล้วแต่เขานะครับ เขาจะบังคับยังไงนะครับ ผมใช้ เอ ไอ เล่นไปเลย ก็ dungeon ก็โหดนะครับ ลงคนเดียวไม่ผ่านนะฮะ นี่ครับ ตัวผมก็ได้ไปเล่น นอกรอบมาเรื่อยๆนะครับ <laughs> เวลยี่สิบเก้า ก็เห็นมันสนุกดีนะครับ ก็เลย เอามา cast ระบบให้เพื่อนๆดูกันอีกรอบนะฮะ เผื่อคนที่เล่นอยู่อยาก เผื่อผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้นะฮะ อ่าจบแล้ว ไป อ่า ก็ดัน dungeon ก็จะเหมือน quest นะครับ แต่ว่ามันจะโหดกว่านะครับ เราก็ปล่อย auto ได้ครับมีหลายคน แต่ว่าเกมนี้มี auto ก็ดีครับแต่ว่าจะใช้กับ ใช้ไม่ดีกับ monster ที่เป็นแบบยังไง แบบพลังต่อสู้ใกล้เคียงเรานะฮะ เพราะว่ามันจะเดินหน้าตีอย่างเดียวนะครับมันจะไม่ ไม่หลบไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับ รับกันรับเต็มๆนะครับ ก็ผมก็ยังไม่รู้มากนะครับเกมนี้ก็เล่น ทำกดกดตามๆมันนิดๆหน่อยๆนะฮะ อ๋อติด เดินไม่ไป คือเจ้าคนนี้เป็น เป็น player นะครับที่เข้ามาจอยนะครับส่วนคน อีกตัวที่วิ่งตามมาเป็น ที่เราจ้างนะครับมันจะเป็น เอ ไอ นะครับช่วยเราตีนะครับ พลังลบเยอะมันก็จะเก่งนะครับ สกง skill แรกครับ สนุกใช้ได้นะครับเล่นผม ที่เล่นผ่านๆมาก็ ใช้ได้ครับเกมมือถือเกมนี้ ไม่จำเจครับเล่นไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรอวันข้ามวันรอเป็นชั่วโมงเหมือนบางเกมนะฮะ คนที่ชอบ สาย เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ ต้องลองครับ หรือคนที่เล่นอยู่แล้วนะครับก็ add เพื่อนเข้ามาได้ครับใช่เหมาส่งนะชื่อผม นี่ครับ ใช่เหมาส่งนะฮะ เริ่มกดอีกอืม อ่า ไปครับ ก็ตอนนี้พลังลบผมมีแค่ เจ็ดพันนะครับยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ก็เล่นตามในเรื่องไป ยังไม่ได้ไปนอกเรื่องนะครับ ยังไม่ได้ไป ลองตีบวกอะไรมากมายนะครับ ตัวเกมมีระบบให้เล่นเยอะแยะเลยนะครับมี การหาเงินการลง อ่าเจดีขังปีศาจอะไรหลายหลายอย่างครับ เล่นไม่เบื่อนะครับ อืมโหใส่ skill กัน อ่า มาเป็นตี้ก็ไม่ต้องกลัว แต่คนโหดๆทั้งนั้น อืม auto ก็สบายหน่อยหนึ่งครับเรา ดูอย่างเดียวนะ แต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับเพราะว่าบางทีมอนเก่งๆก็ เราก็ตี คือยังไงแลกเลือดกันเลยนะ บางทีเราอาจจะไปได้ไม่ถึงไหนนะครับ โอ้ ยิง อันนี้ไอ้ตรงกลมๆนี่เป็น skill ประมาณท่าไม้ตายครับ skill ใหญ่ อ๋อ มา ผ่านไวมากครับมาคนเลเวลสูง ผมก็เพิ่งลงครั้งที่สองนะครับ คือวันนี้ผมลงไปรอบหนึ่งแล้วเออเห็นมัน work ดีนะครับ แบบเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องรอคนมา ประกาศหาลงดันไหมลงดันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ จ้างคนลงเลยครับ <laughs> เอาตังค์ทุ่มเลยครับ อ่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ พาคนเลเวลสูงมา ลงด้วยก็มีประสิทธิภาพ ถึงเขาจะ เอ ไอ ก็จะ โอ้โห <laughs> skill ที frame rate ตกเลยนะ ฆ่ามันฆ่ามัน มองไม่เห็นเลยอะไรเป็นอะไรวะเนี่ยโอ้ย ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเออ เรียบร้อย อ่าได้นี่ครับเป็นไหมครับ ของที่ไว้ใช้สำหรับตีบวกนะครับหาได้จาก dungeon นะครับ ก็เป็นของหายากนะฮะ <laughs> ดูแล้วหายากหาจากดันหาจากอะไร เดี๋ยวดูก่อนว่า dungeon มันมีกำหนดหรือเปล่านะฮะว่า อ๋อลงได้วันละสามครั้งนะครับ เราก็หยุดไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็อ่า นี่ครับไอสีสีเป็นสีน้ำเงินเนี่ยครับนี่ นี่ฮะ หินวิญญาณนะครับสามารถหาได้จาก นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไป นี่ครับ ตรงนี้นะฮะ เรา เราจะมาหาเงินกันได้ตรงนี้นะครับเอาเรียกง่ายเรียกเป็นเงินแล้วกัน อืม ไม่แน่ใจว่าลงได้วันละกี่ครั้งนะครับ นี่ครับผมวันนี้ผมเล่นไปผมลงมาที่ชั้นที่แปดนะฮะ อ่าไปชั้น เอากดเริ่มท้าดวลเลยครับ ก็เป็นประมาณว่ามอนก็จะเก่งไปตามระดับชั้นนะครับเป็น wave เป็น wave นะฮะ นี่ครับ อ่ามอนเกิดแล้ว เราก็ใช้ auto ได้นะครับมันยัง ยังไม่ค่อยเก่งมากนะ แต่ชั้นที่แปดก็เก่งแล้วนะ ดูท่าจะเก่งแล้วนะ โอ้โห อาอาวุธก็มีเปลี่ยนหลายหลายอย่างนะครับไม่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 จำเป็นว่าเราจะต้อง ใส่อย่างนี้นะครับผมเห็นคนอื่นใส่ของแบบสวยๆเยอะเลยนะฮะ สำหรับ คนที่ประมาณว่าเล่น เล่นมันเล่นเล่นตลอดนะครับก็จะได้เปรียบตรงที่ว่า เวลจะไวนะครับเพราะว่ามันมีที่เก็บเวลตลอดนะครับเราไม่ มันมีมีอะไรทำตลอดนะครับเราไม่ต้องรอเวลาว่า วันเล่น วันนี้สามครั้งจบแล้วก็ต้องรอวันพรุ่งนี้อะไรนะฮะ มีที่เล่นตลอดครับ แต่ว่ารู้สึกว่า map map ที่ว่า ให้ไปลงดันนะก็จะลงได้วันละสามครั้งเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ายังมีอย่างอื่นทำได้ตลอดนะฮะ ชั้นที่เก้าแล้ว ก็จะมีกิจกรรมเยอะนะครับว่า ออนไลน์ ครบ หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรก็จะได้ของกันไปครับ มี achievement ให้ปลดล็อกกันหลายอย่างนะฮะ โอ้ โห มองไม่เห็นอะไรเลย skill เต็มหน้าจอเลย นี่นะครับก็จะเห็นว่าจะมี ไอเศษสีน้ำเงินน้ำเงินในร่วงอยู่นะครับ เหมือนที่ฟาร์มของฟาร์มเงินอะไรสักอย่างนะฮะ มาเล่น สะดวกสบายกันนะ แต่ ผมก็ยังไม่รู้อะไรมากนะครับดูเท่านี้ก็เอามา รีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนยังยังไม่รู้นะครับคนที่รู้ก็ มีอะไรผิดพลาดก็แนะนำกันได้นะฮะ สำหรับ คนที่ชอบเล่นเกมมือถือแบบ อ่า เอ็ม เอ็ม โอ นะ ยิงยิง เฮ้ย ตายยังอ่า มันจะบางด่านก็จะมีเนี่ยครับแบบเป็น ของขวัญชิ้นใหญ่นะครับให้เรา อ่านี่ครับได้ทีละหกพัน หกพันนะครับ ก็เอาไว้ใช้ บวกของบวกอะไรกันผมผมคิดว่านะครับ <laughs> เล่นไปเรื่อยๆมันอาจจะหายากนะครับตอนนี้ผมมีอะไรเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดหมื่น โอเคออกก่อน อ่านี่ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับใกล้ๆแล้วก็มีฝึกธาตุนะครับ ฝึกธาตุนี่ผมไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าว่าใช้ทำอะไร แต่ว่ามันจะมีระดับอยู่นะครับ มีสหายเพิ่มเพื่อน อะไร ทักแชทเหรอ เราเห็นขึ้นแดงๆแล้วก็มีนี่ครับศิษย์น้อง เป็นสาวสวยน่ารักนะครับ เราสามารถเอาของมามอบให้เธอเพื่อให้เธอ เลเวลขึ้นนะครับ ก็ไม่รู้เพื่ออะไรครับ มีแต่งตัวด้วยนะครับ รับข้าวก่อน อ๋อ มีไว้แบบ อ๋อ รับ รับ รับไอ้นี่ฮะ คืออะไร energy อ่ะ energy เวลาเราจะทำอะไรเราจะเสีย energy นะฮะ อ๋อ สาวน้อยคนนี้มีไว้ให้ ตรงนี้เหรอ นี่ครับ เป็นฝึกธาตุ แต่ว่าผมลงไปครบแล้วนะครับ สามครั้งเหมือนกัน นี่ครับ ก็จะมี quest ให้เราทำต่อนะครับ นี่ สายหลัก มันก็จะบอกว่า quest นี้เป็นสายหลัก สายย่อยฮะ ให้ทำอะไรสารพัดเยอะแยะ นะครับ อ่า เรามีอะไรอีก แล้วมีนี่ครับ อ่า เปิดหีบนะ เปิดหีบเราจะเปิดฟรีได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ ข้างในก็จะมีของ นี่ครับ เปิดหีบ เปิดได้วันละหนึ่งครั้งครับ ผมเปิดไปเรียบร้อยแล้ว ได้ไอเทมอะไรก็ไม่รู้นะ คาดว่าวันข้างหน้าถึงจะได้ใช้นะ ก็เก็บเก็บไปก่อน เนี่ยตรงนี้เป็น อ่า ประมาณว่าเราทำ เราปลดล็อก achievement แล้วเราก็จะมาคุยกับตาลุงคนนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ ก็แบบประมาณว่าเป็น quest ประจำวันนะครับว่าทำอะไรสำเร็จแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับ ก็ในเซิร์ฟก็คนวิ่งกันวุ่นวายอยู่นะครับ แต่ละตัวก็ นั่นๆกันทั้งนั้นนะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ขอแนะนำไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวมีอะไรอะไรใหม่มาก็ เดี๋ยวมาจะมาแนะนำให้อีกทีนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ ยังไม่เล่นนะครับหรือว่ายังไม่รู้ระบบเกมนี้นะครับ ก็ ลองทำตามผมดูนะครับ ผมก็นะครับเล่นตาม ที่เห็นนะฮะมันยังไม่ใช่ รู้อะไรมาก ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรืออะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม บาย